One News ตรงไปตรงมา
การประมูลคลื่นความถี่ 4G ครั้งประวัติศาสตร์นี้มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ทั้งการประมูลที่กินเวลายาวนานถึง 30 ชั่วโมง ยอดเงินประมูลที่สูงเป็นประวัติการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ในมุมมองของนักวิชาการ สิ่งเหล่านี้หมายความว่าอย่างไร ติดตามเรื่องนี้จากคุณพิมพัทราจันหอมครับ
การแข่งขันเคาะราคามาราธอนชนิดข้ามวันข้ามคืน ในการประมูลคลื่น 4G ย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในมุมมองของดร.สมเกียรติตั้งกิจวณิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ หรือ TDRI มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งชี้ให้เห็นถึงการแข่งขันกันอย่างแท้จริง เพราะคลื่น 4G คือหัวใจของการประกอบธุรกิจในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เช่นเดียวกับอีกหลายประเทศ เช่นเยอรมนีที่เพิ่งจัดการประมูลคลื่น 4G ไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมามีการเคาะราคากันถึง 181 รอบ กินเวลายาวนานถึง 16 วัน วงเงินประมูลสูงถึง 5,000 ล้านยูโร หรือเกือบ 200,000 ล้านบาท วงเงินประมูลของไทยที่สูงกว่า 80,000 ล้านบาทนี้ ประธาน TDRI ยอมรับว่าเกินกว่าที่คาดหมายไว้ และมองว่าการประมูล 4G ที่แข่งขันเคาะราคากันอย่างดุเดือด สะท้อนให้เห็นถึงความโปร่งใส แตกต่างจากการประมูล 3G ที่ผ่านมา ที่แทบจะไม่มีการแข่งขันกันด้านราคา
ไม่เห็น สัญญาณว่ามันมีการสมคบด้านราคากันในการประมูล ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการประมูล 3G ที่ผ่านมาที่การแข่งขันด้านราคาน่าจะมีน้อยมากๆนะครับ พอมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นนะครับ อย่างแท้จริงอย่างในรอบนี้นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องธรรมดา ที่ต้องมีการเคาะราคากันเยอะนะครับ เคาะราคากันข้ามวันข้ามคืน เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยในประเทศไทย ประเทศไทยเราคุ้นเคยกับการแข่งขันที่ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ เราจึงคุ้นเคยแล้วเราไปคาดว่ามันจะต้องจบอย่างรวดเร็ว
ข้อสังเกตเรื่องราคาประมูลที่สูงกว่าที่คาดหมายไว้ถึง 200% อาจทำให้ผู้บริโภคต้องรับภาระค่าบริการที่แพงขึ้น นายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศา กรรมการกสทช.และในฐานะกรรมการกิจการโทรคมนาคม ด้านคุ้มครองผู้บริโภคชี้แจงว่า ผู้เข้าร่วมประมูลได้เตรียมตัวและวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้ว ยืนยันว่าประชาชนจะไม่ได้รับผลกระทบจากค่าบริการที่สูงขึ้นแน่นอน
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมซื้อตึกแถวบังเอิญผมซื้อแพงตึกหนึ่ง100 ล้าน ผมทำร้านขายข้าวมันไก่ ถามว่าผมจะขายข้าวมันไก่จานละพันจานละหมื่นได้ไหม ไม่ได้ก็จานละ50 บาท นั่นคือลักษณะของต้นทุนจม นั้นคลื่นก็เหมือนกัน ต่อให้ประมูลแพง มันก็เหมือนตึกที่ซื้อมาแพง จะมาบวกกับราคาข้าวมันไก่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เอกชนทำคือดูก่อนว่า ตึกนั้นพอซื้อที่ราคาเท่าไหร่ การที่ณวินาทีนี้เขายังเคาะสู้กันอยู่ แปลว่าเขารู้ว่า คลื่นราคายังไม่สูงเกินไป ผลที่จะมีกระทบต่อผู้บริโภคเลยยังไม่น่าจะเกิดนะครับ
หลังจากนี้กสทช.จะประกาศรายชื่อผู้ชนะ และเสนอที่ประชุมบอร์ดกทค.รับรองภายใน 7 วัน จากนั้นจะออกใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่ย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ให้ผู้ชนะประมูลภายใน 90 วัน โดยผู้ได้รับใบอนุญาตต้องชำระเงินงวดแรก50%ของราคาประมูล นับจากวันที่ได้รับหนังสือแจ้งผล และคาดว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ จะเปิดใช้งานเทคโนโลยี 4G ได้ก่อนเดือนมกราคม 2559 พิมพัทราจันหอม รายงาน
One News ตรงไปตรงมา